ขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแด่บรรดาญาติโยมท่านสาธุชน ทุกคนทุกท่าน เช้าของวันนี้นั้นเราท่านทั้งหลาย ก็กลับมาพบกับรายการพุทธธรรมนำชีวิต ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดสุโขทัย ที่คลื่นความถี่ FM 93.75 เมกะเฮิรตซ์ ดำเนินรายการโดยอาตมภาพพระมหา ดวงอำนาจ สิริมังคโร วัดสวรรคาราม ในพระสังฆราชูปถัมภ์ อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย ซึ่งจะได้หยิบยกในสิ่งที่เป็นคติธรรม เพื่อน้อมนำมากล่าว ให้กับญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้สดับรับฟังเป็นประจำ พร้อมกับบรรยากาศยามเช้าๆอย่างนี้ ซึ่งในเช้าของวันนี้นั้นก็ตรงกับเช้าของวันที่ 24 เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2568 เอาเจริญพรญาติโยมทั้งหลาย ที่เข้ามาร่วมรับชมรับฟังกัน อาตมาภาพเองนั้นก็ยังคงทำหน้าที่ ในการประชาสัมพันธ์กล่าว สิ่งละอันพันละน้อย ให้กับญาติโยมทั้งหลายได้ รับรู้รับทราบ แล้วก็รับชมรับฟังกัน ซึ่งอะไรที่เป็นประโยชน์โยม ก็พยายามหยิบยกในสิ่งเหล่านั้นเนี่ยขึ้นมากล่าวให้กับท่านผู้ฟังได้ฟัง นะเจริญพรท่านเจ้าหน้าที่สวทสุโขทัย บอกน้อมกราบนมัสการพระอาจารย์ครับ นะ ก็เจริญพร เอาโยมหลังจากที่วัดได้ทำกิจกรรมโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า นะเพื่อ ประเมิน นะผลการดำเนินงาน แล้วก็ตรวจเยี่ยม นะประเมินผลการดำเนินงานของชุมชนวังพินพาด นะณวัดสวรรคาราม ตำบลเมืองสวรรคโลกอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย โดยคณะกรรมการ นะประจำหนเหนือ มาตรวจประเมินตรวจเยี่ยม ก็ถือว่าเป็นกิจกรรม ของคณะสงฆ์จังหวัดสุโขทัยที่วัดสวรรคาราม เป็นตัวแทนของจังหวัดโยม นะวัดสวรรคารามเป็นตัวแทนของจังหวัดสุโขทัย ที่ทำหน้าที่ ในการจัดสถานที่ในการดำเนินงานต่างๆเกี่ยวกับโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า นะเพื่อที่จะ ถ่ายทอดวิถีชีวิตของชุมชน ที่ใช้ชีวิตร่วมกับวัดสวรรคารามได้อย่างต่อเนื่อง ญาติโยมทั้งหลาย โดยมีหลักประกันชีวิตก็คือในเรื่องของศีล เข้ามาเกี่ยวโยง การประกอบสัมมาอาชีพ นะเพื่อที่จะดำรงชีพอย่างถูกต้อง จึงกล่าวว่า นะทางคณะกรรมการเนี่ยที่มาตรวจเยี่ยมโยม ถ้าให้อาตมาประเมินก็น่าจะพึงพอใจ กับสิ่งที่วัดสวรรคารามได้จัดเตรียมจัดทำต่างๆแล้วก็พิธีการต้อนรับ นะซึ่งอาจจะไม่เหมือน ที่อื่นโยม นะวิธีการต้อนรับนี่ เราก็ทำในแบบที่เราทำ คือเราเอาสิ่งที่เรามีอยู่นั้นมาบูรณาการ นะจัดเตรียมให้เข้ากับสมัย ไม่มากเกินไม่น้อยเกิน จนเรียกว่าก่อนที่จะ จบการประชุม นะการประเมินเนี่ย ทางคณะกรรมการ ท่านประธาน กรรมการขับเคลื่อน หนเหนือ แล้วก็กรรมการกลาง นะจากตากฟ้า กล่าวชื่นชม นะยินดีปรีดา แม้แต่ท่านเลขานุการหรือ นะคณะอนุกรรมการต่างๆก็กล่าวชื่นชม ในผลการดำเนินงาน นะการบริหารจัดการ การเตรียมการ นะ ได้อย่างชัดเจน ก็เลยทำให้กิจกรรมที่ผ่านมานั้นเนี่ยญาติโยมชาววัดสวรรคารามที่เป็นผู้ขับเคลื่อนงาน ตลอดจนถึงคณะศรัทธา โยมหายเหนื่อย ที่บอกว่าหายเหนื่อยเพราะว่ามันมีการเตรียมการกันหลายต่อหลายอย่าง มีการดำเนินงานโดยเฉพาะเทศบาลเมืองสวรรคโลกโยม ต้องเตรียมงาน นะหนักพอสมควร แม้ตัวอาตมาภาพเองนะซึ่งเป็นเจ้าของสถานที่ในการจัดเตรียมต้อนรับ ในการประเมินผลก็ ถือว่าแบกภาระธุระ นะในนามคณะสงฆ์จังหวัดสุโขทัย เพราะว่าตลอดระยะเวลา10กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยโยม10กว่าปีที่ผ่านมาไม่ว่าที่ใดก็ตามที่จัด นะกิจกรรมนี้ คือมันยุทธศาสตร์ชาติ20ปี สอดคล้องกับรัฐบาลสมัยก่อน นะเพื่อสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีลห้าเนี่ยนะ โยม ยุทธศาสตร์ชาติ20ปี ผ่านมาแล้ว10กว่าปีโยม เนี่ย10กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยสุโขทัยไม่เคย จะบอกว่าไม่เคยเข้ารอบเลยก็ว่าได้ นะสุโขทัยไม่เคยได้รับรางวัลไม่เคยเข้ารอบเลยโยม สุโขทัยไม่เคยมีผลงานโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าตลอดระยะเวลา12ปี ถ้าเทียบกับที่ ประธานกรรมการที่มาประเมิน บอกว่ายุทธศาสตร์ชาติ20ปีเหลืออีก8ปีว่างั้นนะ เหลืออีก8ปี ก็จะจบโครงการตามยุทธศาสตร์ชาติ20ปี ถ้าหากว่าเหลืออีก8ปีก็เท่ากับว่าทำมาแล้ว12ปี นะพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพวชิระเวทีท่านเจ้าคณะจังหวัดสุโขทัย ท่านบอกว่าตั้งแต่มีโครงการนะสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีลห้าเนี่ย จังหวัดสุโขทัยไม่เคยได้รางวัลเลยสักครั้งโยม จังหวัดสุโขทัยไม่เคยได้รางวัลเลยสักครั้ง ทั้งที่จัดเตรียมกันอย่างสุดยอดโยม นะโดยเฉพาะบางที่เนี่ยส่วนใหญ่ที่ผ่านมาจะมาได้ยิน ใช้งบประมาณเนี่ยหลายแสนโยม ในการดำเนินงานในการจัดเตรียมสถานที่ แต่พอมาถึงวัดสวรรคารามโยม ในเมื่อวันที่ 22 ที่ผ่านมา เราใช้สิ่งที่เรามีดังที่กล่าวให้ญาติโยมได้ฟังไปครั้งหนึ่งแล้ว เราใช้ในสิ่งที่เรามี วัสดุต่างๆนะกิจกรรมต่างๆที่เราทำ เรามีอยู่เราทำอยู่โยม เราใช้วัสดุเหล่านั้นเนี่ย ใช้ เอามาเป็นตัวนำเสนอ ไม่ต้องอะไรเลยยกตัวอย่างที่เขามาถ่ายคลิป เป็นศีลห้าออนทัวร์ นะใช้หัวข้อว่าศีลห้าออนทัวร์ เขาทำคลิป2คลิปโยม ที่อื่นๆนะก็จะเห็นเขาทำคลิปเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นอาหาร นะอย่างแถว อุตรดิตถ์ก็เป็นการทำข้าวเกรียบว่าว นะแถวที่ไหนอ่ะพิษโลกหรือตากหรือที่ไหนสักที่หนึ่งก็มีการเลี้ยงไหม นะปลูกหม่อนเลี้ยงไหมทอผ้าอะไรต่างๆเขาก็จะถ่ายทำกิจกรรมเหล่านี้ แต่พอมาถึงวัดสวรรคารามเนี่ยวัดสวรรคารามก็เอาสิ่งที่มีอยู่เช่นการทำดอกไม้จันทร์ นะการทำดอกไม้จันทร์ ของวัดสวรรคารามและทีมจิตอาสา ที่เข้ามาช่วยกันทำดอกไม้จันทร์ นะและอีกคลิปหนึ่งที่เขาทำก็คือการทำ นะอาชีพช่างไม้ก็คือการ ประกอบสัมมาอาชีพโดยการเป็นช่างไม้ เราก็เอาในส่วนของการ นะช่างไม้ที่ประกอบล้อเกวียน โดยมีคุณโยมบุญยังอ่วมหลิงเนี่ยเป็นผู้ นะให้คำตอบเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเอาคนที่เป็นช่างไม้ที่มาช่วยประกอบเกวียนในตอนนั้นเนี่ยมากล่าวเนี่ยโยมใครก็ได้กล่าวได้หมดนะ เพราะณเวลานั้นทุกคนต่างร่วมหัวจมท้ายด้วยกัน นะกว่าจะได้ล้อเกวียนทั้ง47เล่มเกวียนเนี่ยโยม ใช้เวลา2 ปี นะ กว่าจะมีล้อเกวียนที่มากที่สุดในประเทศไทย อยู่ที่วัดสวรรคาราม นะจึงเป็นสิ่งที่ทางอนุคณะกรรมการที่มาเนี่ยโยมเขาสนใจ แล้วก็สอบถาม คณะกรรมการที่ประจำซุ้มทั้งสองซุ้มนี้ นะอย่างชัดเจน แล้วเขาเหล่านั้นก็สามารถที่จะตอบได้อย่างชัดเจน แล้วตอนคณะกรรมการมาถึงเนี่ยเราก็ใช้ในส่วนของล้อเกวียนนี่แหละโยม นะเชิญท่านนิมนต์ท่านขึ้นล้อหลังจากชมตึกฝรั่งแล้วแล้วก็นั่งล้อเกวียน <coughs> นั่งล้อเกวียนจากตึกฝรั่งเนี่ยมาที่หน้าศาลาการเปรียญ ซึ่งเชื่อว่าตลอดระยะเวลาหลายปี นะที่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคณะจังหวัด ลำพูนเจ้าคณะจังหวัดเชียงราย นะเจ้าคณะจังหวัดแม่ฮ่องสอน เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ เจ้าคณะจังหวัด เชียงใหม่แล้วก็ ท่านเจ้าวาดวัดตากฟ้า แล้วก็มีพระมหาเถระอีกหลายต่อหลายรูปโยม นะที่ไม่เคยนั่งล้อเกวียนนานแสนนาน คือเหมือนย้อนอดีตไป 50-60 ปีที่แล้วนะ เพราะเชื่อว่าหลังจากในยุค 50-60 ปีที่แล้วเนี่ย ก็แทบจะไม่มีใครเคยนั่งแล้วโยม ในส่วนของล้อเกวียน อาตมาเองเนี่ยก็เป็นเด็กต่างจังหวัดนะ จำได้ว่าเมื่อสมัยเป็นเด็กเนี่ยน่าจะตอนประมาณสัก9 ขวบ8 ขวบ9 ขวบเท่าที่ระลึกได้นะ เหมือนจะเคยนั่งล้อเนี่ยเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้น โยม นี่ตอนนี้อาตมา40นะ44ก็เมื่อ35 ปีที่แล้ว โยม เคยนั่งน่าจะประมาณเมื่อ35 ปีที่แล้วแต่ก็เป็นภาพเลือนลาง นะหมายถึงว่าไม่ใช่ตอนบวชนี่นะที่เคยนั่งในอดีตเลยเนี่ยเมื่อ35 ปีที่แล้ว โยม นะเคยนั่ง ถ้าจำความได้ลางๆเพราะฉะนั้นเนี่ยหลวงพ่อทั้งหลายทั้งปวงที่มาเนี่ยเชื่อว่าไม่ได้นั่งนานแล้วโยม นะตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา มันก็เลยทำให้ท่านเนี่ยเหมือนได้ย้อนอดีต นะมองเห็นภาพความโบราณในอดีต มันคือวัฒนธรรม นะส่วนของล้อเกวียนก็คือวัฒนธรรมที่มีมาแต่อดีต เป็นทั้งยานพาหนะในการเดินทาง ทั้งใช้ในการขนพืชผลผลิตภัณฑ์ ทางการเกษตร หรือบางที่บางแห่งก็ใช้ลาก นะไม้ มาทำบ้านทำยุ้งฉางต่างๆก็ว่าไปตามเหตุตามปัจจัย ดังนั้นสิ่งที่เราทำทั้งหมดนี้คือความตั้งใจ ใช้ของที่มีอยู่ในการนำเสนอถึงภูมิปัญญาท้องถิ่น ไม่ได้ไปจ้างไม่ได้ไปจัดซื้อจัดหาอะไรสิ่งใด นะมาให้มันเวอร์วังอลังการแม้สถานที่ในการจัดงานบนศาลาการประเรียน นะยกเว้นดอกไม้บนโต๊ะหมู่ที่เราต้องซื้อ นอกเหนือจากนั้นการจัดสถานที่ทั้งหลายทั้งปวงเราไม่ได้ซื้ออะไรเลย เราใช้วัสดุที่มีอยู่ดังที่กล่าวให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟังแล้ว นะจึงบอกว่าก่อนจบการประเมินเนี่ยทางคณะกรรมการเนี่ยต่างชื่นชมยินดี ในสิ่งที่ เราทำ นะโดยเฉพาะบางรูปเนี่ยบอกว่าตั้งแต่ตรวจประเมินโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าเนี่ย เมื่อชมวิดิทัศน์ วิถีชุมชน บอกตั้งแต่ดำเนินงานโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า เพิ่งเคยเห็นวีดิทัศน์ของวัดสวรรคารามเนี่ยของชุมชนวังพินพาดเนี่ย ที่สื่อความหมายของคำว่าศีลห้าได้อย่างชัดเจน นี่ยกตัวอย่างบางคำพูดที่คณะกรรมการท่านกล่าว บอกชมวิดิทัศน์เนี่ยของชุมชนวังพินพาดวัดสวรรคารามเนี่ย สื่อความหมายออกมาได้อย่างชัดเจน นี่ยกตัวอย่าง แม้กระทั่ง ท่านประธาน โครงการประธานดำเนินงานในระดับหนเหนือเนี่ยประจำหนเหนือ ท่านเจ้า คณะจังหวัดลำพูนนะเจ้าอาวาสวัดหริภุญชัยเนี่ยโยม ท่านบอกเลยว่าปีนี้เนี่ย ให้ที่ไหนไม่ได้เลยต้องให้สุโขทัยนี่แหละ ที่ทำได้ดี และทุกที่ก็ดีหมดว่างั้น แต่สุโขทัย ดีมากว่างั้นนะที่อื่นเขาบอกที่อื่นก็ดีมากอาตมาไม่แน่ใจว่าวัดตากฟ้าหรือวัด นะพระธาตุหริภุญชัยเป็นคนกล่าว บอกทุกที่ก็ดี นะดีมากแหละแต่วัดสวรรคารามชุมชนวังผินพาดนั้น มีเขาเรียกอะไรอะ ไม้ตีอยู่คำบนคำว่ามากก็คือดีมากคือประมาณนี้ท่านว่าอย่างนี้ <laughs> นะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้คณะกรรมการวัดสวรรคารามนั้นเนี่ย ได้ชื่นใจ แต่ท่านก็ยังไม่ได้ประกาศผลอย่างชัดเจน นะท่านบอกว่ามาที่วัดสวรรคารามเนี่ย ท่านเจ้าวาดวัดตากฟ้า นะ พระเทพปัญญาพรหรือไงเนี่ย นะเจ้าวาดวัดตากฟ้าท่านบอกว่าไปแต่ละที่เนี่ยส่วนใหญ่ท่านก็จะไปดูห้องน้ำก่อน นะบอกว่าห้องน้ำที่นี่สะอาดมาก นะ ไปบางที่บางแห่งที่ท่านเคยไปเนี่ย ไม่ได้เป็นแบบนี้ บอกห้องน้ำสะอาดมาก นะ คือฟังตรงไหนก็มีแต่คำชมโอ้ยกรรมการชื่นใจโยม เจ้าวาดก็ชื่นใจ นะก็ถือว่าทุกคนช่วยกัน นะขวนขวายในกิจการงานพระศาสนา นะด้านงานเผยแผ่โยม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งที่เราทุกคนต่าง ทำเพื่อ ชุมชนและสังคม นะยิ่งถ้าหากว่าใครดูไลฟ์สดผ่าน Facebook อาตมาก็ให้คนถ่ายทอดสดผ่าน Facebook ด้วย เพื่อให้ญาติโยมคณะศรัทธาได้ชมกัน ได้เห็นกันว่า เรากำลังทำอะไร นะท่านประธาน กรรมการประจำหนเหนือท่านวิพากษ์วิจารณ์หรือท่านกล่าวถ้อยคำใด นะเพื่อที่จะให้ญาติโยมคณะศรัทธาที่สนับสนุนวัดสวรรคารามได้เรียนรู้ไปด้วยกัน นะได้อยู่ในเหตุการณ์เดียวกันในขณะที่ ทุกคนเป็นฝ่ายสนับสนุน โยมก็ได้อยู่ในสถานการณ์เดียวกัน นะถ้าหากติดตามจากไลฟ์สด ผ่านเพจกองทุนออมบุญวลบาท นั่นคือสิ่งที่เราทำร่วมกัน ทีนี้นอกเหนือจากนั้นญาติโยมทั้งหลาย เรายังมีการแจกทาน นะก็คือแจกข้าวสารเนี่ยจำนวน500ถุงที่ตั้งใจไว้ตอนแรก ตอนแรกตั้งใจแจก500ถุง แต่สุดท้ายแล้วแจกไปประมาณ 1,100 ถุงโยม ถามว่าแล้วมันทำไมขยายเพิ่มไป ก็ต้องบอกว่าหัวใจใหญ่กว่าตับโยม คือด้วยเหตุผลที่ว่าจริงๆแล้วอาตมาเผื่อไว้แต่แรกแล้ว คือบอกแจก500เราเผื่อไว้600แต่พอเอาเข้าจริงๆ600ก็คิดว่าเอ๊ะมันจะเผื่อน้อยไปเผื่อไว้100เดียวก็เลยเผื่อไปอีก300นะทั้งหมดเป็น800นะสั่งเพิ่มก่อนจะถึงวันงานเนี่ยสั่งเพิ่มไปอีก200มีข้าวสารอยู่ในสต็อกเนี่ย800แต่บอกว่าแจกแค่500ภายใน2ชั่วโมงเนี่ยคนมาเยอะโยมมารับคูปอง จนสุดท้ายเห็นโยมนะกลุ่มหนึ่งมาจากต่างตำบลกันมาไกล นั่งมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างมา คนแก่แล้วก็คนพิการ โยม นะแล้วก็ทราบจากเขาว่า เขาเพิ่งมาแล้วมาไกล แล้วอาตมาบอกเขาว่า คูปองมันหมดแล้ว มาช้าไปเสียแล้ว พอกล่าวอย่างนั้นโยมแล้วสังเกตสีหน้า ของคนเหล่านั้นเนี่ยมาด้วยความหวัง <coughs> แต่เมื่อครั้นได้ยินคำว่าคูปองหมดแล้ว สีหน้าของคนเหล่านั้นดูเหมือนคนสิ้นหวังโยมคือมาด้วยความตั้งใจมาด้วยความตั้งใจที่จะรับในส่วนของคูปอง ของทางวัดสวรรคารามเนี่ยเพื่อที่จะ รับข้าวสารถุงละ5 กิโลกรัม นำไปหุงหา ไว้กินกันตามบ้านตามเรือนแต่ว่ามันหมด พอเห็นสีหน้าของคุณยายนะแล้วก็คนพิการที่นั่งรถมาด้วยกันด้วยมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างโยม <coughs> ขออภัยนะ ทำให้อาตมาใจไม่ดี รู้สึกว่าเหมือนเรากำลังทำลายความหวังของใครสักคนหนึ่ง นะก็เลยตัดสินใจโดยพระการโทรหา โรงสีว่าใช้เวลาภายในไม่กี่ชั่วโมงเนี่ย นะผลิตข้าวสารให้อีก200ถุงจะได้ไหม นะว่าให้ส่งก่อนเที่ยง <coughs> เขาก็บอกว่าไม่น่าทันพระอาจารย์ นะเดี๋ยวต้องดูลูกน้องก่อน จนสุดท้ายแต่มาก็บอกว่าขอให้เต็มที่บ่ายโมงให้เสร็จได้ไหม ขอร้อง ทำให้อีก200ได้ไหม นะสุดท้ายเขาก็รับปากแล้วก็ทำ นะเบ็ดเสร็จแล้วก็ส่งทันจำนวน 1,000 ถุง บวกกับที่วัดที่อาตมามีอยู่ก็ประมาณ 1,100 ถุงโยม แจกเรียบร้อย เป็นมหาทานที่สร้างรอยยิ้มและความสุข นะอาตมามี โยมเจื้อนศรีนินเนี่ยตำส้มตำนะจนเรียกว่าตำจนคกล่วงสากล่วงกันเชียว นะไม่ได้หยุดได้หย่อนเลย แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเนี่ยไม่น้อยกว่า1,000 ถ้วยที่แจกไป เรียกว่าบอกทุกทีเนี่ย ทำหม้อน้ำซุปเนี่ยหม้อแขกเนี่ย หม้อน้ำซุปหม้อแขกเนี่ยทุกทีทำประมาณ4 หม้อ 5 หม้อ แต่ครั้งนี้เนี่ยทำหม้อน้ำซุปต้มน้ำซุปเนี่ยต่อเนื่องเนี่ย10 หม้อโยมหม้อแขกเนี่ย ใช้น้ำซุปถึง10 หม้อ ในการต้มแล้วก็ตักเป็นก๋วยเตี๋ยวแจกให้กับญาติโยมที่มาร่วม งานในครั้งนี้ได้กินกัน ทีนี้ที่อาตมาพูดถึงเรื่องโรงทานเนี่ยก่อนจะจบเพื่อให้สอดคล้องกับคติธรรมเขาบอกว่าอย่าเข้าใจผิดว่านะส่วนใหญ่คนบางคนเนี่ยเข้าใจผิด ว่าให้อะไรใครต้องได้กลับคืน ที่ถูกคือการให้คือการยินดีเสียสละ ให้แล้วคาดหวังไม่ใช่การให้อ้างบุญคุณไม่ได้ เนี่ยคนเราส่วนใหญ่อย่างที่บอกว่า ให้แล้วเนี่ยโยมคนชอบเข้าใจผิดนะว่าให้อะไรใครแล้วต้องได้กลับคืน เหมือนคนบางคนที่ชอบพูดว่าตัวเองนั้นทำคุณคนไม่ขึ้นโยม เคยได้ยินไหม ทำคุณคนไม่ขึ้น นั่นหมายความว่าเวลาเราทำดีกับใครเวลาเราแบ่งปันอะไรให้กับใคร เราปรารถนาที่จะได้กลับคืนมา ในแบบที่ เราต้องการ แต่โยมในช่วงที่ผ่านมาวัดสวรรคารามทำแล้วไม่ได้หวังที่จะได้กลับคืน ทำแล้วไม่ได้หวังว่าจะได้คืนไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลืองานศพก็ดี นะการแจกข้าวสารหรือสิ่งอื่นๆในช่วงกิจกรรมที่ผ่านมาก็ดีแม้กระทั่งข้าวกล่องน้ำท่วมเมื่อปีที่แล้วปีนี้ยังหวั่นใจอยู่ว่าถ้าน้ำท่วมจะช่วยเหลือชาวบ้านอย่างไรในเมื่อทรัพย์ไม่มีโยม นะแล้วข่าวพระก็ดังกันซะเหลือเกินนะจนทำให้โยมบางท่านเนี่ยถอดใจ ก็ยังคิดอยู่ว่าถ้าน้ำท่วมปีนี้เนี่ยเราจะช่วยเหลือ สังคมยังไง นะตอนนี้ข้าวสารที่วัดเนี่ยไม่มีสักถุงเลยโยม อาตมาไม่อยากให้ใครที่มาแล้วตั้งกลับไปมือเปล่า แจกทุกคนที่มา แม้รับคูปองไม่ทันก็แจก นะที่มาเนี่ยหมดเลยข้าวสารไม่เหลือเลย นะเป็นถุงๆเลยไม่เหลือเลยโยม เมื่อคืนเลยประกาศผ่าน Facebook ว่า นะขอเจ้าภาพไว้ข้าวสารไว้หุงบนศาลา เอาไว้ถวายพระเณรหุงเลี้ยงพระเณรหุงเลี้ยงคนที่มาวัดหรือมาช่วยทำงานวัดเนี่ยกระสอบละ 1,200 บาทเนี่ยจำนวน5ถุง5กระสอบกระสอบละ45กิโล50กิโลนั่นแหละ นะต้องการเบื้องต้น5ถุง นะตอนเช้ามานี่เห็นข้อความคุณสุปริยาสุริยผล ว่าโยมขอถวาย1กระสอบ 1,200 บาท นะถ้าหากว่าญาติโยมทั้งหลาย มีกำลังที่จะร่วมข้าวสารอันนี้ไม่ได้แจกนะ เอาไว้หุงที่วัด <laughs> เจ้าอาวาสวัดกลาง แจกข้าวสารจนที่วัดจะไม่มีหุงแล้วโยม ตลกตัวเองอ่ะจริงๆ ตลกตัวเองว่าแจกข้าวสารให้กับคนอื่นจนข้าวสารที่วัดไม่มีเหลือ แม่บ้านบอกอาจารย์ข้าวสารหมดจะไม่มีหุงแล้ว ก็บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยหาเพิ่มเติมเอา เราไม่ต้องเดือดร้อนเอาให้คนที่เขาลำบากก่อนเลย ก็สรุปแล้วก็คือแจกข้าวสารจนหมดวัดนะโยม นะดังนั้นถ้าใครสนใจโยมแจ้งอาตมาได้นะโทรหาอาตมาได้ว่าจะเป็นเจ้าภาพเนี่ย นะอาตมาแต่ไม่ต้องโอนเข้าบัญชีวัดนะเพราะว่าบัญชีวัดต้องเอาคณะกรรมการไปถอนด้วยลำบาก นะโอนผ่านอาตมาโดยตรงได้ถ้าโยมไว้ใจ5กระสอบกระสอบละ 1,200 บาท นะสามารถโทรหาอาตมาโดยตรงได้ นะที่เบอร์อาตมาเลย 0846240706 นะครอบครัวคุณสุภัทราวีระนันตวัฒน์1กระสอบโยมอนุโมทนาเกินกว่านั้นได้นะถ้าเกินกว่านั้นก็เอาไว้ช่วยน้ำท่วมหุงข้าวแต่ว่ากับข้าวต้องหาปัจจัยก่อน ช่วงนี้แย่โยม นะงานหลายด้าน นะสังคมมันก็ลำบากหลายจุดเอาเวลาหมดเวลาท้ายที่สุดนี้ขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแก่บรรดาญาติโยมท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร